อ่าสวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ เหมือนจะมีนะครับ โรตีตัวใหม่เข้ามานะครับ ราคา สามสิบห้า บาทนะครับ เป็น โรตีแฮมชีสนะครับผม เดี๋ยวเราลองเลยดีกว่านะโอ้แพ็กเกจสวยงามนะครับ จัดไป โรตีตัวใหม่ของเรานะครับ แม่มาเป็นถาดเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหม แหมสวยๆโอ้ดูชีสด้านในนะครับ โอ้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  อ่าเดี๋ยวหยิบมาเลยดีกว่าครับ บอกว่าแป้งโรตีนุ่มชีสแน่นจุใจเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ประมาณแต่หนานะครับ หนักรู้สึกว่าหนักนะ ก็กินเลยนะครับ อือ อืม แป้ง เหนียวนุ่ม โอเคครับเค็มมันอ่อนของ ของชีส แฮมอยู่ด้านในก็หอมๆเลยครับ เห็นไหมแฮม ดูความหนาของแป้งครับ แป้งเขาดีนะ ยอมรับนะครับ นี่ดูดิอ๋อแป้ง แป้งเพียวก็อร่อย มันเหนียวนุ่ม แฮมดีครับแฮม เราผ่าดูตรงกลางไหม นี่ครับ มาเป็นอย่างนี้เลยครับ มาเป็นชิ้นอย่างนี้เลยครับ จะเป็นชีสข้างล่างพร้อมแฮมนะ แล้วก็โรล โอเคครับ ไม่ได้มีหวานมีอะไรครับ ก็แป้ง แฮมชีสเพียวๆเลยนะครับ ก็ เป็นความเค็มอ่อนๆของชีสนะครับ ถ้าชอบซอสก็น่าจะดีนะครับ ใส่พวกซอสว่าพวกมะเขือเทศอ่ะ น่าจะเพิ่มรสชาติขึ้นมาแต่ผมอยากเพียวๆเลยนะครับ อืม เป็นชั้นกันดีมากนะครับ กัดเข้าไปยิ่งชุ่มฉ่ำเรื่อยๆนะครับ ก็ใช้ได้ครับ กินง่ายดีนะครับ มือเดียวขับรถไปกินไปนะครับสำหรับสายแบบ ขับรถนะครับ ก็จะถูกใจแนวๆนี้ ถ้าคนชอบชีสอยู่แล้ว ตัวแฮมก็ หอมอ่อนๆนะครับ ของการทอดหรือลมควันนี่แหละ เป็นเมนูที่ก็โอเคครับใช้ได้ แต่เขาเด่นเรื่องแป้งของโรตีนะครับ อืม หลุดพอดี อืม นี่นะครับผมก็เพิ่งเป็นเมนูที่เข้ามาใหม่ๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจสามารถไปตามกันได้นะครับ ทุกสาขานะครับ โรตีแฮมชีสนะครับผมไป อืม อืม